เร็วพิง โอ้หนาวไหม หนาวไหมคะ หนาวเหรอลูก นี่นะไฟนะ โอ้ระวังไฟไว้เนี่ยเบนเบนโอ้หนาว หนาวใช่ไหม โอ้พ่อก็หนาวเหมือนกันนะพิงหนาวเลยลูก นี่ไฟอยู่นี่ไงไฟนี่ไฟ นี่ไฟ เออพิงไฟด้วยกันโอ้พิงหนาวค่ะ หนาวไหมลูกหนาวเหรอ หืม พิงหนาวมากเลยอ่ะกอดหน่อยขอกอดหน่อยมา หนาวอ่ะครับหืม หนาวมากเลยเหรอ หนาว พิงหนาว ให้พ่อกอดหน่อยกอดหน่อย หายหนาวยัง โอ้หนาวแล้ว โอ้นะครับสวัสดีจ้าสวัสดีแม่ซีนะสวัสดีจ้าหน่อยสูงวันสูงวันสูงสวัสดีจ้า เออ พิงหนาวค่ะ ไป กอดดิเฮ้ยหนาวมากเลย พอลูกหนาวนะครับวันนี้อากาศเย็นนะครับพิงไฟด้วยกันเนาะ ใช่ไหมลูก อ๋อพิงไฟไปกินด้วยกัน อาบน้ำหล่อๆเลยนะเป็น เออจะดีเป็นอ่ะเป็นมา เป็น โดนไฟลูก หนาวมากเลยค่ะ อ่ะจะดีเป็นยังไฟอ่ะเป็นอ่ะ ลูกพิงหนาวค่ะ หนาวมากเลยค่ะเออหนาวมากเลย หนาวอยู่แล้วเนาะ หนาวที่สุดเลยค่ะ หนาวไหมคะ โอ้ น่ารักมากเลย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าแม่ FC ยัง อ้อนอ้อนดูอ้อน อ้อนเก่งมากเลยดูอ้อน เดี๋ยวพ่อให้รางวัลกันให้รางวัลกันให้รางวัลกันเนาะกินไหม เบนเบนดิเบนเบนเบนจ้ะเบนเบนกันเบนนะ เบนดิเออบอนสูง เบนเบนดิเบน เอาก่อนหน่อยก่อนดิ กำลังเป็น เดี๋ยวดิเล่นสิดูดิ เอาขาอยู่ไหนยกขาดิบนยกขาสูง สูงเฮะมา สูง โอ้ขาเป็นไร หืม ขาเป็นอะไรคะ อ๋อ ฝั่งนี้ฝั่งนี้มายกขา ดูขาฝั่งนี้มา ยกขาไปยกสูง วางไว้วางเลย สูง ดีมากเลย ไม่เป็นอะไรสวย นะหายหนาวอ่ะ หายหนาวยัง อุ่นไฟไหม อุ่นไฟไหมคะ โอ้ เฮ้ย ฉีกแล้ว เบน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 ดิ bye bye FC bye bye กัน bye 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 ไปบน bye bye ค่ะ bye bye นะ bye bye นะผู้พิงหายหนาวแล้ว ผู้พิงพิงไฟแล้ว อ๋อพิงไฟแล้วค่ะ bye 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 สิ bye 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 ก่อนลุง bye bye บนก่อนบน bye bye ไปจุ๊บจุ๊บพ่อก่อนจุ๊บ อืมอืมอืม อืม อืมพ่อจุ๊บก่อน อืมอืม รักนะ ใช่ไหม รักนะ รักพ่อหรือเปล่าเนี่ย รักเนาะ อ่ะกอดนะ โอเคค่ะ bye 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 สิ bye bye คลายหนาวแล้วคลายหนาวแล้ว bye bye นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีจ้านะจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีครับ โอเค